ดีครับทุกคน ก็วันนี้เราตื่นเช้ามาดูม้าซ้อมนะฮะ ซ้อมวิ่งนะฮะวันนี้คือเป็นซ้อมวิ่งประจำวันนะฮะของม้าเนี่ยก็วันนี้ตีห้าครึ่งนะฮะก็กำลังมืดฮะช่วงนี้หน้าหนาวที่นี่ก็จะสว่างประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงสิบห้าเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยก็ยังมืดฮะอีกสองชั่วโมงฮะกว่าจะสว่าง
Bro. Hello.
This is the rider.
ก็
Uh, hi, how are you?
Later he will write the contributor of uh, Capitalist.
ผู้หญิงนี่ก็ เป็นคนที่จะขี่นะฮะขี่ในการซ้อม
Capitalist is a bit bigger.
Where's coming?
No, they're waiting at the side, the track. Yeah. Just waiting for the trainer.
Oh. And she the jockey today?
ก็
This is rider, rider.
รอเทรนเนอร์นิดนึงฮะตอนนี้กำลังนำม้าอีกตัวเข้ามา
Rider. How how many? How many today, man?
Two. Training to one more. This one is another one. This one small, this one still
ก็ วิ่งทั้งหมด
two years old.
รู้สึกจะสาม
And and which one from uh,
ตัววันนี้
New Zealand, this one.
New Zealand? This one.
Yeah, yeah.
ตัวเล็กนี้เพิ่งซื้อมานะจาก
Small,
Small, too small.
นิวซีแลนด์
Still need time. Another six month time.
ก็แค่สองปีกว่าๆตัว
Late mature.
huh?
นี้ยังแข่งไม่ได้แต่มาซ้อมวิ่งวันแรกฮะตัวนี้
It's too small.
ก็
Three years. This one. This one.
No, two years plus.
ห้าองศานะฮะวันนี้ความหนาวของที่นี่หนาวมากฮะดูฮะที่หลังม้าเนี่ย
This is uh, running this Saturday, Doctor J.
เห็น เป็นไอน้ำขึ้นเลยฮะเพราะว่าตัวม้าค่อนข้างจะมีอุณหภูมิพอสมควรฮะเจอกับอากาศ
Just give
ห้าองศา
These two horses I bought buy from New Zealand.
นี่แบบ
So this is still small, but she's running.
This one. And that one.
เมื่อกี้ train trainer มาแล้วนะเดี๋ยวกำลังจะออกวิ่งฮะตัวนี้ก็เป็นการวิ่งครั้งแรกเลยนะฮะของตัวเล็กตัวเล็กตัวนี้นะฮะ
But I think I want to give him some steroids. Still two years.
เพิ่งซื้อมาจากนิวซีแลนด์ดูฮะที่อานเนี่ยเขาก็จะมีรองอานซ้อมกับอานแข่งนี่จะต่างกันนะฮะคือดูว่านี่ซ้อมเขาก็จะลองให้นั่งสบายที่สุดนะฮะ
มากเลยนะครับ
อันนี้เป็นบริเวณที่ให้รับชมนะฮะเราเข้ามานั่งแล้วก็
And You got a like a timer or anything?
ดูมา
No timer. She got a timer.
No need.
She got a timer.
ก็เพื่อนบอกว่าไม่ได้มีนาฬิกาจับเวลานะ แต่
Mm.
ที่คนขับคนขี่นะ เป็นผู้หญิงเมื่อกี้เขาจะมีเหมือนระบบ จี พี เอส ติดตามนะฮะ ก็เขาจะรู้เวลาแล้วก็มีการบันทึกแล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาให้เจ้าของนะหลังจากซ้อมเสร็จนะ
You, you know how to adjust or not?
ดูครับบรรยากาศมืดสนิท ก็เนี่ยฮะเป็นทางที่จะเข้าไปในลู่วิ่ง ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะฮะ ราคาที่เขาได้ต่อรอบเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบ เหรียญนะฮะ
Lady will timer.
ในการวิ่งหนึ่งรอบนะฮะ อ่า ก็วันหนึ่งเพื่อนบอกว่าอาจจะทำเงินได้ถึงประมาณ สองร้อย เหรียญ อ่า ก็ถ้าวิ่งถ้าได้วิ่งหลายๆรอบนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงนะฮะ อายุ อ่า สิบกว่าๆอะไรแถวนี้นะ ไม่ ไม่ค่อยจะเป็นผู้ใหญ่ ก็สองร้อยเหรียญที่นี่ก็อยู่ประมาณ ห้า
Bro, my brother
Huh?
ห้าหกพัน
infrared
Oh, that,
ห้าพันกว่าบาทบ้านเรานะ ก็ถ้าเกิดได้มาซ้อมมาวิ่งทุกวันอย่างเงี้ย ก็
Blue light, blue light, red light not.
ทำเงินพอ สมควรนะฮะดู
It's a blue light.
อันนั้นวิ่งกันนะไม่ใช่ของเรา นี่นี่ของเราคือตัวนี้นะ
yeah, yeah, yeah. She is.
สังเกตได้จากไฟสีน้ำเงิน ตัวขวาสุดนะฮะ ถ้า จำเสื้อ
And the other two not your, huh?
ได้สีแดง
Somebody else?
Yes. One brother.
ก็วิ่งประมาณรอบหรือสองรอบนะฮะ แล้วแต่ตรงนี้เทรนเนอร์เขาจะเป็นคนกำหนดนะฮะ ว่าแต่ละวันจะทำอะไรบ้าง
So the you, you, you running the capitalistics?
อันนี้วิ่งเสร็จแล้วก็จะกลับ
No. Oh.
เข้ามาที่ช่องตรงนี้ก็มาพักนะฮะ ให้อุณหภูมิมันลดลงนิดหน่อยฮะ แล้วก็
Camera.
Camera.
เอา ตัวไปนะฮะ
This one will go to the Melbourne Cup if everything is fine.
ตัวนี้คาเมรา
<laughs> If everything go out well, this one will go.
How many win this one?
This one are many win in his life.
เพื่อนบอกว่าชนะมาหลาย ครั้งตัวนี้
Camera has how many win in his life? Ah, five, five win.
Five win.
ห้าครั้งนะชนะมาห้าครั้งแล้ว
Two laps, ah.
ตัวนี้ไม่ธรรมดานะ วันนี้จะวิ่ง สองรอบ
Like one warm up and two,
Two laps. Just two laps.
just two lap. That's it.
คือไม่ต้องวอร์มนะ ไปแล้วก็วิ่งเลยสองรอบ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆฮะว่าเข้ามาที่ลู่วิ่งนะเนี่ยเป็นทางทางเข้าก็จะมาทางนี้ ก็ การวางโปรแกรมในการซ้อมของเขามันมีหลายอย่างนะจริงๆ ไม่ว่าจะมีวิ่งวันหนึ่งรอบสองรอบ มีว่ายน้ำ มี อ่าเหมือนกับ ไต่เนินหรืออะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็น แต่เพื่อนบอกว่ามันจะมีเป็น แยกไปอีกส่วนหนึ่งนะ อันนี้เป็นบริเวณที่เราเข้ามานั่งเมื่อกี้นะ เป็นจุดที่ให้เจ้าของม้า มาดูนะ เวลาซ้อม ดูฮะ จะเห็นความหนาว ห้าองศาวันนี้ หนาวมากๆ เนี่ยม้า พอเดินเข้ามาก็ บริเวณตรงกลางเนี่ยมันก็จะมี อ่าเป็นพื้นที่ให้กับ เหมือนกับวอร์มนิดนึงก่อน แล้วก็เข้ามาในลู่นี่ของคาเมราตัวนี้นะ สีน้ำเงินนี่คือ ไม่ต้องวอร์มแล้ว ออกวิ่งเลย สองรอบนะวันนี้ ครับ ก็เยอะมากฮะตอนเช้า เสร็จแล้วก็หลังจากเบรกนิดนึงเขาก็จะเอามาอาบน้ำ ครับ ต่อมาเราก็มากันที่ stable นะ stable
Any of your photo here? No?
ก็คือคอกม้าเนี่ยอะไรเงี้ ย
Just for him.
คือคอกนี้ก็ ของเรานี่ก็คือเช่านะฮะ ก็จะมีเนี่ยพวก story
Mm, two oh nine.
เจ้าของม้าที่เคยชนะ มาเขาก็จะมักจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าม้าหนึ่งตัวเนี่ยบางทีอาจจะชนะแค่ไม่กี่สิบครั้ง นะฮะ ก็จะมีรายการเล็กๆ จนถึงรายการใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็น ความทรงจำ นะฮะของเจ้าของที่เขาอยากเก็บไว้ ก็จะมีเนี่ยอุปกรณ์ ต่างๆ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นรูปนะฮะที่ผมดู อ่า นี่เรามาเจอลอร์ดลาล่านะฮะ ถ้าจำได้ก็คลิปแรก
You close? You close to him, eh?
ที่ ผมมีโอกาสได้มาดูม้าก็เนี่ยชนะ ชนะเป็นครั้งที่สี่ของลอร์ดลาล่านะ วันนี้
I think I think he know you you bring a carrot, that's why.
วันนี้เอา แครอท แครอทนี่ก็เหมือน snack
Snack, snack.
เป็นขนมขบเคี้ยวนะของม้าจะชอบมาก
Lord Lara, Lord Lara.
ก็ไม่ได้กินทุกวันนะแครอทจะบางครั้ง นี่เป็นบริเวณ คอกนะฮะ ตรงนี้เทรนเนอร์ของเราเนี่ยเขา มีประมาณ ยี่สิบ ตัวนะฮะ ในคอกเนี่ยเขาเช่าไว้ อ่า ก็คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเทรนเนอร์เก่งๆเนี่ยก็จะดูแลได้ประมาณ สี่สิบ ตัว เออไม่ใช่โทษนะครับอ่ายี่สิบ ตัวประมาณ เกินกว่านี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน บริเวณเนี่ยพื้นคอกเนี่ยก็จะเป็นดินผสมทรายนะก็ค่อนข้างจะนุ่ม นุ่มมาก ยังกินไม่หยุดนะฮะหลอดลาล่าเนี่ยคอกก็จะเหมือนกันนะเป็นดินนุ่มๆ แล้วก็จะมีหญ้านะฮะไว้ให้ ค่อนข้างจะตลอดเวลานะฮะ รู้สึกว่าม้าเนี่ยเขาจะกินตลอดเวลาเคี้ยวเอื้องแล้วก็กิน ผมไม่แน่ใจเรื่องปริมาณเนี่ยแต่ของเรานี่เนี่ยหญ้าเนี่ยเขาจะสั่งมา จะเป็นผสมมาเรียบร้อยนะ จะจะไม่มาผสมเองด้วยตัวเองเนี่ย ส่วนนี่เป็นเทรนเนอร์อีกคนนะครับเป็นผู้หญิงคนนี้ เขาจะผสมอาหารด้วยตัวเองนะเขาจะซื้อมาแล้วก็ผสมด้วยตัวเอง
Good morning.
เขาไปคุยกับเขานะ
How are you?
Morning.
Pretty good. Yes, freezing this morning, ah.
Uh, five degrees.
Yeah, crazy.
ก็ complain เกี่ยวกับ
Yeah.
My my first time come here.
Oh, is it?
<laughs>
ความหนาว
Yeah. I just keen to know like how they treat the horse or something.
Oh, how they're working,
ก็บอกเขา ไปว่า
how they work around the track.
Yeah, something like that, you know.
ผมอยากจะ
Yeah, yeah, that's good.
มาศึกษาเกี่ยว
How they
กับ
Oh, yeah.
feed and you know everything like that, you know.
Yeah, I'm feeding them all.
การ
Yeah.
ให้อาหารม้า
Yeah, that's all right. It's good to be curious.
Yeah.
<laughs>
อะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับม้านะครับผม
So are they like diff how many different uh, grasses you have here?
Yeah, so this is
ก็
chaff,
เขาบอกว่านี่คือเรียกว่า
Char?
which is really like the hay we feed them in their hay bags,
ชา
Oh, on the hay.
คือมันมา
Yeah.
but they put it through a chopper
จากเฮก็คือ
Yeah.
and make it into this.
เป็น หญ้า
And the
Oh, chopper.
ที่เขาแพ็ค
same with this. This is lucerne chaff, which is also lucerne hay we feed them.
ใช้ เครื่องจักรนะแพ็ค มา
It
Yeah, yeah.
แล้วก็เอามาตัด
gets chopped up.
Okay.
กับเครื่องนะก็จะได้
This is just a straight vitamin pellet.
เป็น หญ้าย่อยๆ
Vitamin?
อันนี้ก็เป็น
Yeah.
Yeah, that's in a pellet form.
วิตามิน
Okay.
This is for their coat, the stuff that's in there.
Yeah.
แล้วก็
Then we feed them a pellet.
บางอย่าง
Uh-huh.
And then there's some pre-mixed feeds.
อันนี้คือ
Okay.
So this one I give to the uh, geldings,
Mm.
and this one I give to the fillies, because the fillies are
mix ไว้สำหรับม้า
Oh, the
prone to
gelding นี่ก็คือ
feeling.
um, tying up, so they can cramp in their muscles if their feet, if what you
ม้าตัวผู้ตัว เล็ก filly ก็ม้า
Oh.
feed them is too hot for them.
ตัวเมีย นะ
With with the filly, you can't use the grass like that.
ม้าตัวเล็ก
Yeah, I can use all that, but I just change the pre-mixed feed, the, the grain,
Oh, can. Oh.
อืมเขาบอ กว่า
Yeah, yeah.
the heavier stuff.
เขา
That's just fibre.
จะใช้
We really just use that to fill them up
Okay.
premix ก็ คือ
and keep their stomachs full.
ส่วนผสมของเขาเองนะ
And
Oh.
ที่เขาเตรียมไว้
horses,
Yeah.
they're very prone to stomach ulcers
Yeah, yeah, yeah.
because they don't produce saliva like we do unless they're
ก็บอกว่า
Uh.
chewing.
ม้าเนี่ย
So if they don't have something to chew all the
Oh.
ไม่ได้
time,
Yeah, yeah.
มีน้ำลาย
they won't produce saliva, and then they get stomach
เหมือนเราเนี่ยที่จะช่วย ย่อยอะไรเงี้ย
Yeah.
ulcers, and then they don't race very well.
เขาก็
Oh.
So we do give them ulcer medication like people
ต้อง
Mm, mm, mm.
can. So um,
เคี้ยวเอื้องเคี้ยวอะไรเงี้ยตลอดเวลา
so we give them, that's basically as a filler, and the hays and that a filler, so they've got something to chew all day long.
เพื่อช่วยในการย่อยต้องต้องเคี้ยวใช้เวลานาน
Uh-huh, uh-huh. And like uh how many percent you mix up or something?
เคี้ยวตลอดทั้งวัน นะ
Depend.
Yeah, well, so at the moment I'm
Yeah.
ก็
making
เรื่องส่วนผสม
Yeah.
these orange ones will be all their night feeds.
ก็จะ แตกต่างนะ
Mm-hmm.
อันนี้สำหรับกลาง คืน
And these ones in the front, I give
สีส้ม
Mm-hmm.
them at three thirty in the morning
อันนี้ให้
Okay.
so that they can eat something and get something in their stomachs before they go to the track and work.
ตีสามครึ่งตอน เช้า
Mm.
ก็ก่อนที่จะไป
And then they get, when home, when they've come home from the track, they've already gone.
ซ้อมเนี่ย ตีสาม ครึ่งก็ให้อาหารละ
Uh.
They get another feed. They get another one the same size as these.
Mm. Mm. Okay, okay.
So they eat all the time.
Thanks so much.
บอกว่า
Thanks so much.
That's all right.
กินตลอดเวลานะมากินตลอดเวลา
Yeah, I've been doing it for a very long time.
นี่ดูฮะผมดูมา
<laughs> How long you been doing this?
Um, nearly thirty years.
เขาบอกว่าเขาทำงานตรงนี้มาสามสิบ
thirty years? Oh wow.
กว่าปีแล้ว
Yeah, no, long time.
Mm.
เอา nearly ครับเกือบเกือบจะสามสิบปี
<laughs>
Be prepared to, be prepared to lose money before you make any money.
ส่วน ตัวนี้ ก็เป็นเหมือนตะแกรงนะตะแกรง
Uh, and this one like
Yeah, so what happens is I sieve it because it
คือ
yeah.
gets dusty
Mm.
เขาบอกว่ามันเป็น
and I don't like them to breathe it in 'cause it's bad for their lungs.
ฝุ่นเล็กๆเนี่ยเขาไม่ต้องการ
They can bleed and then they can cough and
Oh, you you gonna use this, right? Not that.
yeah, I'm gonna use that one. And under and
What what about this one in the bucket?
อืม
underneath is what I sieve out and I throw that in the garden.
Ah.
ไอ้พวกฝุ่นนี่ก็จะ
Oh,
Makes very good mulch.
ไปทิ้งไว้ในสวน
okay.
นะฮะ
<laughs>
เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย
All right.
มีแครอทหั่นเรียบร้อยฮะตอนนี้ snack
Mm.
เนี่ยดูถังเยอะมากฮะใส่พวกวิตามินต่างๆนานาเนี่ยดูอันนี้ก็บอกว่าเป็นข้าวโพดนะฮะสุกข้าวโพดสุกแล้วนะฮะเอามาแบบเหมือนทับให้มันแบนใช้กับใช้เครื่องนะก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมหลายอย่างมากครับผมก็ไม่ลึกเจาะลึกรายละเอียดมากครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละสูตรมันต่างกันเนี่ยวิธีการร่อน
No, I put, yeah, I put this stuff in
แล้วก็ เอาส่วนที่เป็น
from the top.
ห
You can put it in if you want.
ญ้า
Oh, it only has one of these, all in the white buckets.
เอามาใส่ส่วนนี้คนนี้เพิ่งมาเทรนนะเด็กยังเด็กอายุ
The white buckets are the ones I feed at three thirty in the morning.
สิบ สี่ สิบห้า มาฝึก
The orange ones are the ones they're gonna get at night time.
ฝึกอยากจะเป็นคนเลี้ยงม้านะคนนี้
So many things. That is salt?
อันนี้เกลือนะฮะ
Butcher's salt.
Yeah.
เกลือ
If for for the taste or nutrition or something.
Yeah, and to make them drink.
Mm.
ก็เหมือนเขาจะพูดว่า สำหรับ nutrition
Just so they keep
Also born a few times.
This one?
It's a mare.
Meh.
ตัวนี้เป็น
Oh, meh, meh.
แม่แม่ก็คือม้าตัวเมียที่ โตขึ้นแล้วฮะ
What's what's the name this one?
ที่พร้อมพร้อมแข่งตัวนี้
What's the name again? Sodene.
ชื่อโซเดเนตัวนี้นะ
Sodene.
This Camorra, Camorra.
ตัวนี้ก็คาเมราที่ เจอแล้วเมื่อกี้วันนี้ซ้อม
That means gangster in Italian languages.
ไปแล้วสองรอบ แก๊งสเตอร์นะฮะในภาษาอิตาลี
Eat a carrot now.
ครับก็วันนี้เป็นประสบการณ์ซ้อมฮะครั้งแรก